สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยเด้อค่ะ วันนี้ซูมี ยำหูหมูค่ะ นี่เด้อค่ะ กับ ทอดปลาทูแล้วก็ผัก แล้วก็มีน้ำพริกกากหมูจ้ะนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่เด้อค่ะ ไปได้หูหมูมาจ้ะ ค่ะมาทานด้วยกันค่ะเพิ่งเฮ็ดสดๆเลยจ้ะนี่สดๆร้อนๆเลยจ้ะ นี่เด้อข้าวเหนียวพี่น้อง กระติบสูมันกระติบหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ฮ้อนๆเลยจ้ะนี่ อืม กึดกึดกึดเกี่ยวดังกึดกึด อืม มันบ่ค่อยมีขายแล้วค่ะต้องไปหาจอบซื้อเอา อืม สุไปซื้อปลาร้ามา ปัจจุบัน หมู่ก็เลยให้มาจ้ะ นี่จ้ะเขาเฮ็ดขาย น้ำพริกกากหมูเดี๋ยวสุจะซิมเบิ่งเด้อค่ะเนาะ ว่าสิแซ่บแค่ใด เขาเฮ็ดเองค่ะเขาเฮ็ดเองค่ะเนี่ย นี่เด้อค่ะ อืม เคี่ยวโดนกากหมูน้อยๆแซ่บๆพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวศูนย์บ่ได้มีซึ่งหนึ่งค่ะ ศูนย์หนึ่งไอ้หม้อหุงข้าว มันหลายแฮะมันกระติบมันหน่อยอะจ้ะ โอ้ยแซ่บอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ย เขาเฮ็ดขายเขาซื้อหวานค่ะนี่เขาเฮ็ดของขายพวกอาหารขนมหวานเขาเฮ็ดแซ่บๆค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆอืม ฟังเสียงสุกเขียว อืม แซ่บๆ เขียวกึดกึดกึดดี กินอาหารแบบนี้สูอยากกินก็ข้าวเหนียวค่ะเดี๋ยวสูจะกินปลา ปลาทูเพิ่งไปได้มาถุงหนึ่ง เบิ่งมานะเพื่อนๆเนื้อแน่นๆไหม อืม อืม ไม่ต้องเฮ็ดอิหยังมากเลยค่ะ ด้วยเกลือทอด แซ่บคือเก่า <laughs> กินให้มันแซ่บกินกับอิหยังก็แซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยอืม อืม แตงกินก็ยำยำหูหมูนี่แซ่บเข้ากันดีดีพี่น้อง อืม มาด้วยค่ะเพื่อนมากินน้ำกัน อืม น้ำพริกกากหมูเขาแซ่บอยู่ค่ะ เคี่ยวโดนกากหมูเนี่ยมัน มันนัวดี อืม มื้อนี้ซูไปหาซื้อปลาร้าค่ะ ปลาร้าที่ว่าอ่าเป็นกระปุกที่ว่าเอาไว้เฮ็ดอาหารนะคะ มันเบิด อยู่หม่องที่ซูเคยไปซื้อตลอด พอดีมันเบิด มันบ่มีในสต็อกค่ะ ของช่วงนี้ของเบิดตลอดเลยค่ะ ซูก็เลยไปหาซื้ออยู่อ่า ซูก็เลยไปหาซื้ออยู่สต็อก สต็อกออนเทนนะคะ ก็เลยไปพ้อหมู่ เขาเฮ็ดไอ้อาหารขาย พวกกับข้าวขาย ผัก ไอ้ขนมหวานขายจั่งซี้ล่ะ เขาก็เลยเอามาให้ ลองชิมเบิ่ง แซ่บของเขาอยู่เด้อค่ะ อืม พริกหยวกแดงด้วยค่ะเพื่อนๆ ซูมักชอบกิน อืม มื้อนี้ซูบ่ได้ไปทำงานไงสูเลยมีเวลาเฮ็ดคลิป ยำหูหมูแซ่บๆเพื่อนๆแหม นี่ แซ่บๆ อืม มันเคี้ยวกึดๆๆเดียว ช่วงนี้กินกับอิหยังก็แซ่บไปเบิด มื้อนี้เปลี่ยนมุมกินอีกแล้วเพื่อนๆ ง่ายกินทั่วบ้านนี่แหละค่ะ บ้านน้อยๆแคบๆกินมุมนั้นมุมนี้ <laughs> มื้อนี้ว่าสิไปเก็บ ขี้เหล็กป่ามาไว้ถ้าแกง ก็เลยบ่มีเวลาเลยจ้ะ เพราะว่าช่วงแลงฝนมันตกพอดี อืม ถ้าเรื่องกินสู้ตายค่ะเพื่อนๆเอ้ย มากิน กินอิหยังก็แซ่บ กินแต่ละอย่างมีแต่แนวอ้วนๆ อืม อืม มาเด้อค่ะเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวนำสุ ยำหูหมูแซ่บแซ่บเพื่อนๆเลย แซ่บทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย อืม หูหมูสูยังมันได้เบิดเด้อสูซื้อมา เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดไอ้ ต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ มื้อนี้ยำไปแล้ว อยู่ดีๆกล้องก็ดับไปค่ะ แบตเตอรี่เบิดหรือเปล่า อืม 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 ยังบ่ทันได้กินเอ่อ เมี่ยงปลาทูหรือเมี่ยงปลานิลจักเทื่อเลยจ้ะอยากกินอยู่แต่ว่าบ่ทันมีเวลาเฮ็ด อืม เขาบักหลายหนึ่งกินจนยุบเบิด คืนนี้ก็สิหลับดีอยู่ค่ะ กินข้าวเหนียวอิ่มแห้ง อืม หูหมูเพื่อนๆกรอบดีดี ฟังเสียง <laughs> บางเทื่อกินบ่น่ารักอะขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ เทื่อกินคำใหญ่คำโตไป ถ้ากินบ่คำใหญ่บ่แซ่บมันก็บ่เป็นตากินเนาะค่ะเนาะ กินแบบนี้ล่ะค่ะสไตล์เรา ความแซ่บมาก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอืม กินปลาเบิดเป็นตัวๆเลย สู้กินบ่เบิดดอกเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ย กระเพาะใหญ่อยู่แต่ว่ามัน มันก็หลายเติบอยู่เด้อค่ะนี่สำหรับคนเดียว อืม เอาไว้กินต่อได้มื้ออื่นอีกน้ำพริกก็เหลือ หูหมูสุกก็เหลือสุ ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้อค่ะยังเหลืออยู่เดี๋ยวสุจะเอามาเฮ็ด เป็นเมนูอื่น กิน สุจะกินพริกหยวกให้มันเบิดจ้ะ อืม อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อิ่มแห้งอีหลีอืม อิ่มอยู่จะท้องก็ฮ้อง อืม แซ่บนัว อืม คำนี้สำหรับเพื่อนๆเด้อค่ะ อืม พอแล้วค่ะอิ่มแห้ง สุกก็อิ่มแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ เหลือบ่หลายดอกค่ะ จังใดก็ฝากคลิปนี้ด้วยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สุก็ลาไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ